ท่ามกลางโจทย์ภูมิรัฐศาสตร์การแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐในแทบจะทุกมิติ สหรัฐเองก็มักจะถูกตั้งคำถามนะคะว่าพยายามที่จะแทรกแซงสร้างอิทธิพลในการเมืองไทยด้วยหรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้หลังจากที่ได้มีการเลือกตั้ง และกำลังอยู่ในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาล กระแสตั้งคำถามไปยังสหรัฐก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องนี้ควรจะพยายามทำความเข้าใจอย่างไร วันนี้คุณเทพชัยหย่องคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณกันตธีสุภมงคลค่ะ
คุณกันทีนะครับที่มาร่วมรายการครับ
ด้วยความยินดีครับคุณเทพชัยครับ
ครับ คุณกันทีครับไม่ทันไรเลยนะครับรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจะจัดตั้งขึ้นมาไม่ทันตั้งเสร็จเลยก็มีความกลัวกันแล้วจากคนหลายกลุ่มว่า
ครับ
รัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีนโยบายที่จะเปิดทางให้ตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเข้ามาแทรกแซง
ครับ
เรื่องภายในประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็เร็วๆนี้เองก็ที่หน้าศาลทูตอเมริกันก็มีคนกลุ่มหนึ่ง นะครับก็ไปชุมนุมเลยบอกว่าเนี่ยกล่าวหาอเมริกาว่าแทรกแซงการเลือกตั้งที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ช่วยก้าวไกลชนะนะครับจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะทำไมมันถึงมีความกลัวเรื่องการแทรกแซงจากอเมริกาอยู่คุณการทีก็น่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดเพราะว่า
อันนี้
ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับสอนหนังสือ
ครับ ครับ
ที่สำคัญท่านผู้ชมครับคุณการทีเนี่ยอยู่ในบอร์ด ที่ปรึกษาของ Rand Corporation นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็น think tank ทางด้านวิจัยทางด้านการวิเคราะห์ระดับนโยบายนะที่โด่งดังมากของอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นคุณกันทีเนี่ยคลุกคลีกับคนในวงใน <laughs> นะครับทั้งระดับนโยบายนักวิชาการนักการทูตทั้งหลายเพราะฉะนั้นต้องตอบคำถามนี้ได้อย่างแน่นอนว่าหนึ่งอันดับแรกเลยนะว่า เรากลัวเกินไปไหมกับสองอเมริกาจริงๆแล้วก็ต้องมองที่จะหาเรื่องมาแทรกแซงเมืองไทยจริงหรือเปล่า
ครับ ไม่มีหลักฐานเลย ในเรื่องของการที่สหรัฐจะมาแทรกแซง นะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย
ครับ
สหรัฐ มีภารกิจค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
ไม่มีใครในรัฐบาลสหรัฐที่จะมาสนใจนะครับ
อืม
พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับที่จะใช้เวลาในการที่จะแทรกแซงนะครับเพราะว่า
ครับครับ อืม
มันไม่ได้อะไร
อ่า
นะครับมีเพราะฉะนั้นยุคนี้นะครับคุณเทพชัยผมคิดว่า มันเป็นยุคแห่งข่าวลือ
อืมอืม
นะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็มีคำใหม่ขึ้นมา fake news นะครับแต่ทีนี้พอมันออกมาโดยเฉพาะมันออกมาทางอินเทอร์เน็ต
อ่า fake news อืม
นะครับมันก็ทำให้บางคนนะครับเชื่อ
ครับ
นะครับและโดยเฉพาะถ้าคนหนึ่งไปดูและเชื่อนะครับแล้ว
ไปขยายความต่อ
ขยายความถ้าเพื่อนเชื่อ
ครับครับ
นะครับหรือว่า คนที่เขานับถือเชื่อ
อืมครับ
มันก็กระจายกันไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับ
อืม
ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับก็คือหลักฐานมีไหม
อืมอืม
นะครับเพราะว่าจะกล่าวหาเนี่ยกล่าวหาง่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าเราจะต้องยึดมั่นในความสำคัญของหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนนะครับไม่มีหลักฐาน
ครับ อ่าอ่า
นะครับแล้วก็ไม่มีความสนใจที่สหรัฐจะทำอย่างนั้นนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยสหรัฐสนใจเรื่อง
ครับ อืม
ประชาธิปไตย นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนั้นเนี่ยบางคนไปผูกกันนะครับเหมือนกับว่า
ใช่ใช่ตรงนี้เขามองว่าเป็นช่องทางที่อเมริกาจะหาเรื่องมาแทรกแซงไง
ใช่ ครับ
บอกว่าประเทศไทยยังเป็นประชาธิปไตยไม่เต็มที่ต้องทำอย่างนี้สิอย่างนั้นสิใช่ไหม
ครับ ครับซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีข้อมูล มาอีกทางหนึ่งนะครับในลักษณะที่
ครับ อืม
เขาเรียกกันว่ารัฐสภาของสหรัฐ
อ่า อ่า
นะครับทั้งท่านสภาสวนะครับแล้วก็สภาผู้แทน
ครับ อ่า
นะครับมี สมาชิกนะครับไม่กี่ท่าน
ครับ
นะครับที่จริง ใน วุฒิสภาเนี่ย
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าจะมีคนที่ลงนามในการนำเสนอ
ใช่ครับเป็น
ข้อมตินะครับออกมานะครับ3คนเท่านั้น
ครับ อืมอืม
นะครับ3คนเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่แต่มันก็เป็นญัตติถึงแม้จะลงชื่อกันเพียงสองสามคนเนี่ยแต่มันก็ สร้างความกังวลให้กับคนไทยไม่น้อยนะว่าเอ๊ะอยู่กำลังมาแทรกแซงประเทศไทยหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่ครับใช่
ร่างญัตติที่คุณกันตรีพูดถึงเนี่ยเนื้อหาสาระมันมีส่วนหนึ่งที่ถูกตีความ ว่าเลยในแทรกแซงแน่นอนคือหนึ่งให้มีการปล่อยหรือว่ายกเลิกข้อกล่าวหาที่มีต่อนักเคลื่อนไหวที่ถูกจับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองใช่ไหมครับและให้ยกเลิกมาตรา112ด้วย
ครับ
แล้วก็แถมยังขู่ด้วยนะว่า <laughs> ถ้าหากว่า มีการแทรกแซงโดยทางการทหารหรือว่าโดยสถาบันกษัตริย์นะก็ใช้คำนี้เลยนะหลังการเลือกตั้งเนี่ยอเมริกาก็คงไม่อยู่นิ่งเฉยอย่างแน่นอนนะ
อันนี้ผมได้เห็นแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ไหมครับถ้านี้ตีความได้ไหมว่านี่เป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยเหรอ
อันนี้ก่อนอื่นนะครับต้องแยกออกนะครับ
อ่า อืม
ตอนต้นที่ผมบอกว่าไม่มีหลักฐาน
อ่าแต่อันนี้อาจจะเป็นหลักฐานก็ได้ <laughs> อ๋อตัวฝ่ายบริหารใช่ไหม
ที่รัฐบาลสหรัฐ ทำ ตรงนี้ไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะครับคือหลักฐานที่ผมพูดถึงตอนต้นก็คือ
อ่า โอเคครับ อ่า อืม
ฝ่ายบริหารได้ทำอะไรหรือเปล่าตรงนั้นไม่มีหลักฐานชัดเจน
อ่า อ่าครับ ครับอืม
แล้วนโยบายการต่างประเทศในการดำเนินนโยบายการต่างประเทศนะครับเป็น สิ่งที่รัฐ ทางฝ่ายบริหาร
ครับ
จะเป็นผู้ทำ
อืมอืม
นะครับ ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะครับซึ่งก็พอดี
อืม
อาจจะมีการให้ข้อมูลนะครับจาก NGO หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับให้มี อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ
นะครับอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ย มันเป็นการ ออกเอกสารนี้นะครับ ก่อนการเลือกตั้งของเรา
อืมใช่
นะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็กลัวว่า โอ้มันจะมีวิธี ในการเลือกตั้งอย่างไรซึ่งออกมาแล้วไม่
อืม ครับ
ไม่มีความอิสระนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่
อา ครับ
เรียกว่าจะพูดง่ายๆคือ
ครับ
ฝ่ายไทยเองจะแทรกแซงการเลือกตั้งตัวเองหรือเปล่า
อืม อืมครับอืม
นะครับ แต่ว่าพอผลมันออกมานะครับ
เออ
มันออกมาชัดเจนว่า
ครับ
ฝ่ายที่เขากังวลจะ
อืม
ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ได้รับชัยชนะเนี่ยกลายเป็นฝ่ายที่ชนะ
อืม ใช่ครับแต่
นะครับเพราะตอนนี้
เรื่องก็ยังไม่จบนะกระบวนการ
เรื่องนี้ยังไม่จบเรื่องนี้ยังไม่จบแต่ว่าอย่างน้อยมันออกมาในขั้นนี้
อา ครับ
นะครับในชั้นนี้เนี่ยมันออกมาอย่างนี้
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง
อืมๆ
เท่าที่ผมทราบนะครับก็มีการประสานกันนะครับท่านเอกอัครราชทูตธานีนะครับ
ครับ ครับ
ของไทยที่อยู่ที่กรุงวอชิงตันก็ได้ไปอธิบาย
อืม
นะครับให้ท่านสวและท่านสสนะครับเข้าใจ
ครับ
ไอ้ข้อมูลที่
ครับ
ควรจะเข้าใจนะครับเป็นข้อเท็จจริง
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายนิติบัญญัติก็ตามเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติไหมที่ คนในสภานิติบัญญัติ บางกลุ่มจะมีจุดยืนที่มันชัดเจนขนาดนี้ต่ออีกประเทศหนึ่งอย่างเงี้ย
มันมีเหมือนกันครับค่อนข้างจะหลากหลายเลยเพราะว่ามันอยู่ที่
เลยฮะ
เขาไปพบกับใครนะครับ
ครับ
แล้วก็ใน พื้นที่ของเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความสนใจของแต่ละท่านเองด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีนะครับแต่สิ่งที่
อืม
เราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวในสหรัฐ
ครับครับ อืมอืม
นะครับเป็นแต่ข่าวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ได้มีการ
ครับ
โน้มน้าวนะครับคนในสหรัฐให้เข้าใจทางประเทศไทยผิดนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
พวกมติที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสภาสว
อืม
หรือสภาผู้แทนนะครับไม่มีผลผูกมัดทางกฎหมาย
ครับ อา
สำหรับฝ่ายบริหารเลย
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการแสดงความเห็น
อืม
นะครับของ สมาชิกบางท่านเท่านั้นครับ
ครับ